หลวงปู่ตามประเทศนะ จะขุดไอ้บ่อน้ำกินอยู่ที่ไอ้วัดไอ้วัดอะไร ห้วยทรายนั่นแหละ พานไปขุด บ่อเก่ามันก็มีและน้ำก็ไหลดีแล้วแหละบอกกลัวไม่พอใช้ มันคุยกันไม่ถามหลวงปู่มั่น พานไปขุดกันเองเลยนั่นนะ ขุดบ่อเก่านั่น ขุดลงขุดไปขุดมาไป ดินมันตัวแรกไปถามท่านละบอกอาจารย์ อยากจะขุดบ่อนี่เพิ่มดีไหม ท่านก็นิ่งไม่พูดไม่จาท่านก็เออมันก็มีแล้วไปขุดทำไมอย่าขุด ไม่ต้องขุดหรอก ก็พอใช้อยู่ท่านก็พูดอย่างนี้เนาะ ไม่เชื่อฟังเทศ บอกพ่อไปแอบขุดเลยทีนี้ทั้งชาวบ้านทั้งพระทั้งเณรไปขุดกัน ขุดไปขุดไปได้ครึ่งวันเนี่ยดินมันถล่มมันเป็นดินทรายนะ ดินถล่มตึ้มดีไม่ทับกันตายนั่นน่ะ
อืม
นั่น พากันขุดโอ้โหกลัวหลวงปู่จะมารู้มาเห็นกลัวท่านจะด่าจะดุ รีบขุดจนค่ำมืดเลยนะเสร็จ หามาไปกั้นที่ กั้นไม่ดินมันไหลลงมันเป็นดินทราย เสร็จเรียบร้อยกลับมาวัดพากัน คิดว่าหลวงปู่ต้องด่าแน่นอนนะพากันนั่งเงียบไม่มีใครพูดใครจะ ท่านก็เทศอบรมเป็นเรื่องอื่นเฉยท่านพูดแล้วผ่านมาได้หนึ่งเดือน มันเก่งกว่าเรานะ แล้วบอกว่าอย่าไปขุดไปขุดดีนะดินไม่ถล่มทับหัวตายมัน ดีนะมันเราบอกมันไม่เชื่อเราเนี่ย เราบอกอย่าไปขุดไปขุด อ่า นี่ถ้าดินทับหัวมันตายมันจะคิดมันจะมันจะเอายังไง อ๋อพระเนี่ยหน้าซีดหมดเลยนะนั่นแต่ไม่เอาเดี๋ยวนั้นเรา ท่านรอให้นานๆนะท่านรู้ได้ยังไงมันนะ ท่านก็ไม่พูดเฉยท่านเฉยเป็นเดือนแต่ท่านจะพูด นั่นครูบาอาจารย์นะ ท่านรู้เนี่ยอย่าไปขุด ถ้ารู้ถ้าขุดลงไปดินจะถล่มไหลลงเพราะเป็นดินทรายเนี่ย ขุดออกมาน้ำก็ไหลมาเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้ตัวมันไม่มีดินรองรับก็ไหลออกหมดไอ้ตัวข้างบน ถล่มไหลลื่นลงโอ้ดีไม่ทับกระตายนะอ๋อ นี่นะครูบาอาจารย์ ท่านท่านห้ามท่านให้ทำ ท่านห้ามเลย ท่านรู้อะท่านถึงห้าม อันนี้ท่านดื้อทำเนี่ยไม่บอกนะ ว่าท่านห้ามอย่าไปขุดเลยท่านบอกนะท่านใช้ก็ไม่ไปนะ ท่านใช้ไปทำไม่อยากไป เข้าใจอย่างว่านะเนาะ เพราะมันเข้าใจไม่รู้นะดื้อดื้อครูบาอาจารย์ ท่านรู้ท่านถึงไม่ให้ไปไปทำ ครูบาอาจารย์รู้ขนาดนั้นนะที่เป็นครูบาอาจารย์ เป็นผู้นำของลูกศิษย์ได้ แต่ไม่จำเป็นท่านไม่พูดเท่านั้นแหละ ไม่จำเป็น อ่าเดินนะจะได้ดีนะก็บอกนั้น นี่มีดีนะบอกนั้นนะ <laughs> เดินไปตีหนึ่งถึงหกทุ่มถึงตีหนึ่งเนี่ยได้ดีนะ บอกพอไปถึงหกทุ่มตีหนึ่งไม่ได้อะไรกันพักกันหมดกำลังใจเออเรานอนกันเถอะเรามาเห็นอะไรเรา ไม่พวกเราจงไม่รู้แล้วเดี๋ยวนี้ เนี่ยพอกันนอนนะ ก็ใจมันอยากจะเห็นเอ็ดพิเรศปฏิหาร ท่านกำกับดูใจเราทำไมจะไม่เห็นใจเรา เราไม่เห็นความคิดตัวเองนะ ให้ไปดูตัวเองไม่ให้ไปดูสิ่งภายนอกจะบอก <laughs> เสียท่าลูกพ่ออยู่แล้วเนาะ <laughs> เป็นอุบายธรรมนี่แหละ อะไรเป็นอุบายธรรม สั่งให้ไปนู่นไปนี่ต้องรู้แต่ทันไม่เขาจะติดรู้ทันนะจะรู้ทันนะ
แต่หลวงพ่อเมื่อคืนก็ดูตัวเองอะนะแต่แต่ใจผมคิดว่าไปดูตัวเองแล้วสักพักเดี๋ยวจะเห็นอะไรข้างนอก
มันเห็นยังไม่เห็นตัวเองเห็นข้างนอกได้ยังไงเนาะ
เออเจ้าของชุด
เพราะใจมันอยากเห็นข้างนอกมากกว่าจะเห็นตัวเอง นะ นี่เลย ได้เห็นได้เห็นตัวเองแล้วข้างนอกไม่ต้องไปดูก็เห็นหมดนั่นแหละ นะนี่ถึงบอกว่า ให้ดูตัวนี้ถ้าเห็นตัวเราได้ข้างนอกไม่ต้องไปดูเห็นหมดเลยนะเห็นตัวเราเห็นหมดทุกอย่างในโลกในโลกนี้โลกไหนก็เห็นหมดเลยแต่เห็นตัวเองนั่นนะ นั่น มันยังไม่เห็นนี่แหละ ถ้าไม่เห็นตัวเราแล้วมันจะเห็นสิ่งอื่นเห็นไม่ได้หรอก มันต้องเห็นตัวเองก่อนนั่นแหละทุกอย่างนะต้องเห็นตัวเองก่อนถ้าเห็นตัวเองแล้วก็รู้ทุกอย่างแจ้งโลก รู้ทุกอย่างเลยแหละนะ ไม่มีอะไรปิดบังได้หรอก แต่
ที่ว่าเห็นตัวเองนี่คือเห็นจิตตัวเอง
เห็นทุกอย่างในร่างกาย
ทุกอย่างในร่างกายนะครับ
เออเห็นความคิดเห็นวิญญาณตัวเองเห็นทุกอย่างเลย ในร่างกายเรามันถึงจะรู้ว่าโลกทั้งโลกก็เหมือนร่างกายเรา ทุกอย่างทางนอกทุกสิ่งในโลกอยู่นี่เหมือนร่างกายเราหมดทุกอย่างเลย ไม่ต้องไปดูภายนอกดูภายในดูภายในกับภายนอกก็เหมือนกันละทีนี้ รู้ทุกอย่างนั่นรู้แจ้งละ นั่นแหละมันจะเห็นความคิดเห็นวิญญาณตัวเองเห็นความคิดตัวเองนั่นแหละ นั่น มันก็รู้ความคิดตัวเองก็รู้ความคิดทุกอย่างเลยนะ นี่ก็รู้รู้ทุกอย่างรู้แจ้งทุกอย่าง ทั้งภายนอกภายใน ภายในก็สว่างภายนอกก็สว่างภายในก็รู้ภายนอกก็รู้ อันนี้เรายังไม่รู้ทั้งภายในภายนอกจะรู้ได้ยังไงนะ
อืมจริง
อ่าคืนนี้เอาไหม <laughs> คืนนี้เอาไหม <laughs> พอฝันนะแต่จิตขาดก็ล้มตุ้มเลยนั่น ล้มหงายท้องเลยตั้ง ถ้าคนมีสติมากมัน มันโยกมันก็รู้นะ มันโยกตัวมันก็รู้มันมันมันไม่หลับนะ มันโยกอู้สะดุ้งเลยพอโยกเวิบลงไปสะดุ้งขึ้นมาเออหลับไปได้ยังไง ผู้มีสตินะถ้าไม่มีสติไปเลยนะถ้ามีสติปุ๊บอ้าวเราหลับไปได้ยังไง ไหนเราว่าเราดูลม มันก็หันกลับมาดูลมอีกเหมือนเดิม ดูลมไปลมหันมาดูร่างกายตัวอีกนะ นั่นผู้ไม่หลับ มันสติไม่ขาด มันจะเห็นของมันเนี่ยนั่นอย่าฝึกให้ได้ อย่าให้มัน ไหลไปตามกิเลสที่มันนิวรณ์ครอบงำนี่เขาเรียกนิวรณ์ครอบงำนั่นนะ
ใช่ครับ
อ่า
พยายามรู้ทันตลอด
ตัวนี้เร็วนะไอ้นิวรณ์นี่ เร็วที่สุดนะ
เดี๋ยวกลับเข้ามา
อ่านั่นให้มีสติรู้ถ้ามันจิตหลับมันรู้ ให้ให้มันรู้ตัวตลอดนะมันจะลองรู้สะดุ้งลงมา อย่าไปปล่อยไปตามมัน ฝืนกลับมาดูลมแล้วดูกายต่อไปเลย นั่นแหละอย่าไปให้มันหลับไปได้ ฝึกงานก่อนนี่มันจะเกิดแสงสว่างปั๊บขึ้นมาทีนี้มันจะตื่นเองมันเอง มันจะสว่างปั๊บหนึ่งเท่านั้นแหละมันก็ตื่นของมันเนี่ยเอ้าสว่างแล้วแล้วนะ จิตสว่างมันจะเห็น ร่างกายเราสว่างสว่างสวัยในร่างกายเรานี่แหละ มันจะไม่ออกไปไกล นั่นจิตมันตื่นแล้ว อันนี้ถ้าหลับต้องปล่อยสับประงกลงไม่ได้ ต้องดึงกลับมาให้ได้ติรู้ทัน อ่าพอติรู้ปั๊บก็ดูตัวเองต่อเลยนะ ปั๊บดูตัวเองต่อนะ หลับไม่ได้เลย อันนี้เราจะจับก็ให้มันสับประงกไปนะโยกซ้ายโยกขวาอย่างนั้น โยกหน้าโยกหลังไม่ได้เดี๋ยวก็หงายท้องตุ้มเลยนะ ไม่ได้หรอก แต่มีสติรู้ทันมันไปไม่ได้หรอก อะไรเหมือนกัน ใช่ไหมหลวงพ่อเหมือนกันแต่หลวงพ่อท่านมันสับปงโอ้หลับไปได้ยังไงนะแต่ไม่ล้มไม่ไม่หงายท้องเท่านั้นแหละ หัวปังปึ๊กโอ้โหกูหลับเหรออ่ะนั่นนะสะดุ้งเลย อ้าวมึงหลับได้ยังไงฮะนั่น ก็ดูต่อเลยพิจารณาต่อเลย นั่น ฝืนมันเขาเรียกฝืน นะครับฝืนนิวรณ์ ไม่หลับได้ฝืนไปฝืนมาก็สู้มันได้ มันจะมีแสงสว่างปั๊บหรือมันจะช็อตเปิดเปิดที่ตาเรา อ่า ต่อมามันจะสว่างลงมาที่ลำตัวเรานี่แหละ ดวงจิตเรามันสว่าง มันจะสว่างมอง แล้วเอามองอย่างนี้แหละโอ้มันสว่างนี่หว่านะไอ้คำว่าสว่างที่ตามันไม่ง่วงนะ คำว่ามันไม่ง่วงที่มันตื่นเขาเลยจิตมันตื่น นั่น จิตมันตื่นจิตมันตื่นร่างกายก็ตื่นขึ้นด้วยมันไม่หลับ หลับแต่ตาแต่มันสว่างมันใจไม่หลับจริงนั่น นี่คนเรามันใจมันหลับนะ ร่างกายจึงหลับตามไป ใจมันหลับนะ นั่นท่านเรียกว่านิวรณ์ก็ครอบงำจิตใจของเรา คุณทำให้หลับไปซะ ร่างกายก็โยกเยกทั่วไปเลยนะ ถ้าเรามีสติเนี่ยมันโยกไม่ได้หรอก มันสติไม่ขาด เวลาท่านเข้าทำไมที่เข้ายานก็ปล่อยให้นั่งร่างร่างกายนั่งไปอย่างนั้นไม่ไปเลย ไปไหนไม่ได้ละเข้ายานเนี่ยนะ กำหนดลงที่ใจรู้นู่นรู้นี่เห็นนู่นพอมันจิตมันตื่นแล้วร่างกายก็ตื่นไปด้วยนะ นั่นอยู่ที่ใจเรานั่นแหละนะ ไม่อยู่ที่ไหนอยู่ที่ใจเรานั่นแหละ แต่เรายังไม่เข้าใจ มันก็เลยตื่นเต้นแล้วก็อยากนู่นอยากนี่ แต่ก็ดีด้วยนะก็ได้เมื่อคืนนี่มันไม่ได้นอนง่ายเนาะ รอตั้งตีหนึ่ง ตีหนึ่งกว่าๆด้วยเนาะ เออ อาหาเดินชมทะเลรับอากาศตอนเช้าสดชื่น
แต่ไม่มีพระจันทร์
โอ้มันไม่มีแล้วจันทร์วันนี้ มันนี้ วันวันนี้วันดับ พระจันทร์ไม่มีแล้ว
อ๋อวันดับเลยฮะ
วันดับวันนี้แหละ วันพระจันทร์ดับแล้ววันนี้ จะไปเห็นกันนั้น สองสามสี่สามค่ำสี่ค่ำเห็นพระจันทร์ขึ้นมา ฟังเสียงมันเชื่อมเต็มซะเนี่ยแต่มันสึนามิมามันอยู่จำเล็กอาคารจำเดียวอยู่อย่างเงี้ย
เออ
ทับหักเบิดเนี่ย
แห่งต่ำอยู่ท่านเนาะ
แรงดันห้องน้ำเนาะโอ้ยมันนี่
ตันมันจะไหว
แรงดัน
ผมมาครับ
แรงดันแล้วน้ำหนักของมันอีกเลย
ทำภูเขาเอากระดาษอยู่
เออ แรงดันน้ำหนักน้ำทับอีกเนาะโอ้จักกี่ร้อยกี่หมื่นตันนั่นเองเนาะ เป็นอย่างนี้นะจักกี่ร้อยกี่หมื่นตันจะอยู่อย่างอาคาร โอ้โอ้ยังดังเป็นยานอย่างนี้นะ ฟ้าถล่มดินทลายต่ำ พูดอะพายุมาแห่งคักเด่น ถ้าพายุมาในคืนโอ้ยกระทบต้นน้ำไปคนกันเลย ยังมันเต้นเปล่งต้นเลยเนี่ย